สวัสดีค่ะ ครูสาเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง จังหวะหน้าทับกันค่ะ จังหวะหน้าทับ เป็นจังหวะที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนัง เป็นเครื่องกำหนดจังหวะ ทำให้ทำนองเพลงมีความคึกคัก สนุกสนาน เร้าใจ ได้แก่ ตะโพน กลองยาว กลองแขก โทนรำมะนา กลองทัด เราไปฟังเสียงกลองทัดกันค่ะ
สำรับหนึ่งจะมีกลองทัดสองลูก ลูกหนึ่งเสียงสูง เรียกว่าตัวผู้ อีกลูกหนึ่งเสียงต่ำ เรียกว่าตัวเมีย
ต่อไปเป็นเสียงของกลองยาวค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตการตีกลองยาวในขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งมีด้วยกันสามจังหวะด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งเสียงปะ เสียงเพิ่ง แล้วก็เสียงบอมนะครับ เสียงปะก็คือการที่เราใช้มือของเราเนี่ยนะครับ กดลงไปที่หน้ากลองตรงกลางนะครับ ก็คือเสียงปะ เห็นไหมครับนะครับ ปลายมือของเรากดลงไป ปะเห็นไหมครับ ต่อมาเสียงเพิ่งนะครับ ก็คือตีด้านริมนะครับ มือของเราตีด้านริมนี่นะครับ เสียงเพิ่ง แล้วก็เสียงที่สามก็คือเสียงบ่อมนะครับ บ่อมก็คือตีตรงกลาง โดยไม่ต้องกดนะครับแทบไม่ต้องกดแล้วเหมือนเสียงปะให้ท่านตีเลยบอม บอม หรือบางท่านอาจจะใช้กำปั้นมือเนี่ยนะครับกำเลยแล้วก็บอม เห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงปะเพิ่ง ปะเพิ่งบอม ส่วนมือด้านนี้นะครับ ก็เอาไว้ประคองนะครับ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าแต่งเสียงนะครับ แต่งเสียงแต่อาจจะมีบทบาทที่ไม่สำคัญมากนักนะครับ วันนี้เราจะสาธิตการตีกลองยาวในจังหวะเบื้องต้นนะครับ ก็คือจังหวะมือสามบ่อมนะครับ ซึ่งจังหวะนี้ท่านจะเห็นได้ในงานขบวนขันหมากการแห่นาคอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้จังหวะนี้นะครับ ก็คือบอมบอมเพิ่งบอมบอมบอมเพิ่งบอมมาดูกันนะครับ เพิ่งบอม บอม เพิ่งบอม เพิ่งบอม เพิ่งบอมเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจังหวะเขาเรียกว่ามือสามบ่อมนั่นเองนะครับ
ต่อไปจังหวะสุดท้าย จังหวะกลองแขกค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการตีกลองแขกนะครับผม ก็กลองแขกจะมีด้วยกัน สี่เสียงแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองตัว ก็คือตัวผู้และตัวเมียนะครับ ตัวผู้จะมีเสียงเป็น หน้า หน้าเล็กจะเป็นเสียงโจครับ หน้าใหญ่จะเป็นเสียงตริง แล้วก็ ตัวเมียนะครับจะเป็นเสียง หน้าเล็กจะเป็นเสียง จ๊ะ นะครับ อีกหน้าหน้าใหญ่จะเป็นเสียงทำครับ นะครับแล้วก็เรามาฟังหน้าทับ อกไก่สามชั้นกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับก็หน้าทับข้อไก่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ จบแล้วนะคะ จังหวะหน้าทับกับเครื่องดนตรีทั้งสามชนิด เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ